คนที่เป็น TuberousBreast เนี่ยก็จะมีเนื้อของเต้านมที่ตกสั้น มีร่องพับใต้ราวนมที่แบบสั้นอยู่ใกล้กับปานนมเลย และตัวเนื้อเนี่ยก็จะงอกออกมาอยู่ในปานนม ปานนมก็จะมีลักษณะที่ใหญ่ แล้วก็เหมือนมีเนื้อเต้านมเนี่ยตุงๆอยู่ข้างใน คือมันมีหลายระดับ ถ้าหากว่ามันเป็นมาก ตัวเนื้อเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในปานนมเลย เหมือนกับนมวัวอย่างนั้นเลย ก็จะมีอย่างนั้นนะงอกออกมาอย่างเดียว แต่ว่าเคสนี้เป็นเคสที่น้อยกว่านั้นนะครับ ถ้าเราเสริมด้วยซิลิโคนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งลอน อันนี้คือลอนเดิมของคนไข้ใช่ไหมครับ ที่อยู่สั้นๆ อันที่สองก็คือลอนของฐานซิลิโคน ก็จะเป็น double bubble หรือ double fold อย่างนี้ เป็นสองขยักใต้ราวนมนะครับ ก็ไม่ป่องไม่สวย ถ้าให้สวยก็ต้องกลมๆ เพราะฉะนั้นการทำผ่าตัดเนี่ยเราทำแบบนี้ครับ เราดึงเลาะแล้วดึงเนื้อลงมาคลุมให้ถึงข้างล่าง เพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยมีระยะของใต้ราวนมเนี่ยช่วงหัวนมมาถึงใต้ราวนมเนี่ยที่กลมสวย เราจะสังเกตเห็นว่าดูคร่าวๆก็คือจากปานนมมาถึงใต้ราวนมที่เรากะไว้ว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้ ที่เราก็ reconstruct ขึ้นมาใหม่ คืองานนี้มันเป็นงานทั้ง cosmetic และก็ reconstruction นะครับ ก็เป็นทั้งสองงานมันไม่ใช่งาน cosmetic อย่างเดียว